สวัสดีครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับมาดูห้อง ใหม่นะครับที่เราได้รับโจทย์มานะครับว่าจะทำห้องตัวอย่างนะตอนนี้อยู่ที่โครงการ Ideo Rama9 Asoke นะครับก็พามาดูห้องแบบเพดานสูงนะห้องนี้เป็นห้องที่ layout ถือว่าสวยเลยนะครับเดี๋ยวพามาดู เบื้องต้นกันก่อนนะนี่เป็น before แล้วกันนะครับมาดูว่าเราจะทำอะไรบ้างเดินเข้ามาโซนแรกนะก็จะเจอโซนครัวนะโซนครัวเราคงจะใช้สภาพครัวเดิมนะครับแต่ว่าด้วยพื้นที่เนี่ยครัวเขาค่อนข้างใหญ่นะเป็นตัว L โอบตัวผมได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพื้นที่ตรงนี้น่าจะทำอาจจะเป็น island นะครับหรือไม่ก็เป็นโต๊ะทานข้าวเดี๋ยวผมลองจัดสรรพื้นที่ก่อนนะแต่ส่วนนี้เป็นไฮไลท์ของห้องนี้ฮะที่อยากให้ดูนะก็คือฝั่งตรงนี้นะ living room นะ living room เนี่ยหน้ากว้างแบบกว้างมากนะครับกว้างมากแล้วก็ได้เพดานสูงนะสูง 4.45 เมตรนะครับก็เป็นเพดานที่สูงแล้วก็สิ่งที่สวยอย่างนึงก็คือตัวกระจกนะกระจกห้องนี้คือ วึ่มเลย นะอย่างแผงตรงนี้เดี๋ยวเราคงจะทำเป็นตู้ทีวีนะฮะแล้วก็จะมีแบบหินมีอะไรโชว์ขึ้นไปด้านบนนะผมว่ามันเป็นผนังไฮไลท์ของห้องเรานะครับแล้วก็โซฟาได้ตัว L ก็ได้หรือไม่ก็โซฟาตัว I มี armchair มีอะไรได้พื้นที่ค่อนข้างกว้าง นะครับถัดมาอีกโซนหนึ่งนะมันจะเป็นติ่งของห้องเข้ามานะครับซึ่งตอนนี้ใจผมกำลังมองว่าตรงนี้อาจจะเป็นโซนทานข้าวก็ได้ นะครับก็เป็นทานข้าวตามแนวยาวนะครับมองวิวได้แล้วก็แสงธรรมชาติเข้านะผมอยากจะเผื่อให้ living room มันกว้างๆแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นกินข้าวแต่เดี๋ยวต้องดูก่อนเพราะว่าระยะมันมีความ บีบเหมือนกันเดี๋ยวต้องมาตัดสินใจตอนออกแบบอีกทีหนึ่ง นะครับโอเคในส่วน living room ว้าวดีนะเพดานสูงอย่างเงี้ยห้อย chandelier ห้อยอะไรสวยเลย นะครับ ถัดมานะก็จะเป็นส่วนของพื้นที่ห้องนอน master นะห้องนอน master ก็สวยนะเดินเข้ามาปุ๊บ เราจะเจอมันเป็นห้องนอน master แบบ double space นะครับก็คือเพดานสูงๆนะเพดานก็สูง 4.45 เมตรเหมือนกัน นะครับแล้วก็เตียงเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะวางเตียง อาจจะ 5 ฟุตนะตรงนี้อาจจะวาง 5 ฟุตแต่ว่าหัวเตียงมันจะมีเสานิดนึงนะครับก็เดี๋ยวเราต่อเป็นตู้เก็บของเก็บโชว์เพื่อให้หัวเตียงมันดูเต็มขึ้นนะครับแล้วก็ห้องนี้ก็ได้กระจกเข้ามุม นะครับชั้นที่เราอยู่ตอนนี้ชั้น 31 นะวิวคือโล่งๆสวยงามมากเลย นะครับ ในส่วนของพวกแต่งหน้าแต่งตัวอะไรเงี้ยเขาก็จะมีตู้เสื้อผ้าให้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าในความเป็นห้องตัวอย่างอาจจะ modify พวกตู้เสื้อผ้าให้มันดูครบดูสมบูรณ์กว่านี้แล้วก็เราอาจจะเพิ่มในส่วนของโต๊ะแต่งหน้าโซนตรงนี้ได้ นะครับถัดมาด้านในก็เป็นห้องน้ำนะปกติห้องน้ำก็จะไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมมากมายนะ โอเค detail ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเดินพาเดินขึ้นไปดูข้างบนกันนะ จริงๆพวกตามขอบฝ้าไอ้ขอบของปูนพวกนี้เราก็จะปิดด้วยกระจกปิดด้วยอะไรด้วยนะมันจะได้ดูแบบเป็นงานตกแต่งที่ดูพรีเมียมขึ้นนะครับหรือแม้แต่กระทั่งพวกราวนะ พวกราวจับเนี่ยเดี๋ยวเราเสริมไม้เข้าไปให้มันดู cozy ดูเป็นชิ้นงานที่มันดูสมบูรณ์ขึ้นด้วยนะก็เป็น trick ในการตกแต่งที่ผมใช้ที่นี่นะครับ เดินขึ้นมานะครับใน ห้องด้านบนนะครับ ห้องด้านบนเนี่ยพื้นที่ก็ค่อนข้างถือว่าค่อนข้างโอเคนะเป็นพื้นที่ที่กว้างอยู่อย่างแนวเนี้ย2.70 เมตรแปลว่าวางเตียงแล้วยังเหลือพื้นที่ปลายเตียงอยู่ 60-70 เซนเลยค่อนข้างเยอะนะครับก็ ห้องนี้น่าจะเป็น Master Bedroom ได้ก็จะวางเตียง King Size นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องดูพวกระยะของสวิตช์ นะระยะของสวิตช์ต่างๆนะครับแล้วก็ระยะปลั๊กแต่เข้าใจว่า King Size ได้ง่ายๆนะครับแล้วก็พวกโคมไฟที่มันห้อยลงมาอย่างเงี้ย นะครับดาวไลท์เนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นดาวไลท์ที่มันบางๆนะห้องมันก็จะดูไม่มีอะไรยื่นออกมานะ ฝั่งนี้ก็อาจจะเป็นโต๊ะแต่งหน้าได้อยู่ใต้แอร์นะครับเป็นโต๊ะแต่งหน้านะครับแล้วก็โซนตรงนี้ก็ ยังจะมีทำตู้เสื้อผ้าเพิ่มได้อีกอาจจะเป็นช่องที่มันโชว์ของนิดนึงนะครับเป็นช่องเปิดนะให้มันดูมี story มีอะไรหน่อยนึงนะ แล้วก็ในฝั่งนี้ ปกติถ้าทำห้องตัวอย่างที่เนี่ยก็จะรื้อราวบันไดเดิมนะรื้อราวระเบียงเดิมออกแล้วก็น่าจะเปลี่ยนเป็นแบบกั้นกระจกนะเพราะว่ามันจะได้เป็นโซนนิ่งของห้อง master เลยนะครับแล้วก็ห้อง master เนี่ยมันก็มีแอร์ ให้อยู่แล้วนะครับดังนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องว่าแอร์มันจะไหลลงไปด้านล่างด้วยพอกั้นห้องแล้วมันจะดูพรีเมียมดูเป็นสัดส่วน นะครับแต่ว่าไอ้ส่วนของแต่งตัวเนี่ยอันเนี้ยโซนเนี้ยผมอาจจะกั้นเป็นทึบนะครับเดี๋ยวลองวางแบบก่อน นะว่าจะออกมาเป็นยังไงแต่ว่าโซนตรงเนี้ย กั้นเป็นกระจกแน่ๆให้แสงธรรมชาติเข้าจะได้สวยนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับห้อง เปล่านะครับเดี๋ยว อาจจะใช้เวลานิดนึงในการทำห้องให้มันออกมาเป็นห้องตัวอย่างแต่ว่าด้วยโครงห้องเนี่ยมันสวยอยู่แล้วนะครับถ้าใครสนใจก็เข้ามาดูที่โครงการได้นะ Ideo Rama9 Asoke นะมีห้องเพดานสูงอีกหลาย type เลยนะครับสวยทั้งนั้นเลยนะครับอยากให้ลองเข้ามาดูกัน โอเควันนี้ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Why Buy This Condo ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ